รายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement PA ประจำปีงบประมาณ 2565 ผู้ขอรับการประเมิน นางอัชราพรศรีบุตตะ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริการวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. ด้านการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 3. การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน 4. การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 5. การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 6. การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2. การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านดอนเดื่อ สร้างและพัฒนานวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษา และขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของครู บุคลากร และนักเรียนภายในโรงเรียน ด้วยนวัตกรรม Home Model สู่ผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเลิศ 3 ประการ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 2. การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2. การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านดอนเดื่อ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1โดยโรงเรียนได้เห็นถึงความสำคัญและเห็นถึงประโยชน์อันสูงสุด จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกลไกในการพัฒนาโรงเรียน ปรับประยุกต์เข้าสู่การจัดการเรียนรู้ ให้ครู บุคลากร และนักเรียนในโรงเรียนได้ร่วมกันศึกษาผ่าน 12 ฐานการเรียนรู้นำไปสู่การคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง พร้อมที่จะขับเคลื่อนและเข้ารับการประเมิน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในลำดับต่อไป